สวัสดีครับสำหรับท่านที่เจอปัญหา vivo เข้าไปตั้งค่าแล้ว หาไม่เจอ ปัญหากรอบเขียวขึ้นอย่างนี้ จะใช้งานไม่ได้จะลำบากอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะฮะอ่ะผมจิ้ม
ลาซาด้า
อ่าจะจะใช้งานยากอ่า
นาฬิกาปลุก มีแอปสโตร์ สามการแจ้ง นาฬิกาปลุก
จะเลื่อนค่อนข้างยากนะครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดค้าง
จะ ผมปิดเสียง
นาฬิกาปลุก การใช้ การใช้งาน
ต้อง double click ครับ
การใช้งาน
ต้อง double click
นาฬิกาปลุก ปรับระดับเสียงของการช่วยเหลือพิเศษเป็นสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์
ก็คือจิ้มไวๆสองทีเขาจะเปลี่ยนให้ เดี๋ยวเรามาแก้
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ไอ้ปัญหาตรงนี้กันนะครับ
การแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดค้าง
ก็คือ หาตั้งค่าให้เจอนะฮะ ตั้งค่าไอ้รูปฟันเฟืองอย่างนี้นะฮะ ก็โดยใช้สองนิ้วนะครับสองนิ้วในการลูด ลูดขึ้นไปอย่างนี้ หรือลูดมาด้านข้างอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ อ่าอย่างนี้นะ
หน้าจอสอง รวม
ลูดกลับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อ่าผมลูดกลับนะฮะ อ่าลูดกลับ
หน้าจอสาม รวมห้าหน้าจอ
หาตั้งค่าให้เจอนะฮะตั้งค่า
หน้าจอหลักสาม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อ่าตัวนี้นะครับตัวตั้งค่า เสร็จแล้ว double click นะครับ จิ้มไวๆสองทีนะฮะ จิ้มมาครั้งหนึ่งก่อน
การตั้งค่า
อ่า นะครับ จิ้มไวๆสองทีนะฮะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การตั้งค่า
อ่า
ไม่มีป้ายกำกับ
เข้ามาหน้านี้ได้แล้วนะฮะ คือต้องบอกก่อนว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
จอมันแตก ผม ผมยังเก็บไว้อยู่ ก็เอา เอามาให้ดู พอเข้ามาตั้งค่าได้แล้วนะฮะ เลื่อนเข้ามาหา
การ
อ่าตัวนี้ฮะตัวนี้
ที่สิบสี่จากยี่สิบ การจัดการระบบยี่สิบจากยี่สิบเก้า
จัดการระบบนะครับ อ๋อขอโทษขอโทษเข้ามาที่ทางลัดการเข้าถึงครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิด ทางลัดและการเข้าถึง สิบเก้าจากยี่สิบเก้า
พอ เราจะเข้าก็ double click สองทีนะฮะจิ้มไวๆนะฮะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิด ทางลัดและการเข้าถึง ทางลัดและการเข้า ทางลัดและการเข้าถึง
อ่าเข้ามาได้แล้วนะฮะ
นำทางขึ้นปุ่ม
ต้องบอกก่อนว่าโทรศัพท์ผม
ไม่อยู่ในรายการ
จอมันแตกสัมผัสจะไม่ค่อยดี
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
แล้วก็มาที่ตรงนี้ฮะ การใช้งาน
การโหมดมอเตอร์ไซค์
อ้าว ขอโทษครับ
ทางลัดและ
อ่ะ เข้าไปใหม่
ทางลัดและการเข้าถึง
การใช้งานนะครับ
การโหมดมอ
อื
ทางลัดและการเข้าถึง
ม
ทางลัดและการเข้าถึง
อ่าแล้วเสร็จแล้วก็
นำทางขึ้น การใช้งานสิบเอ็ดจาก
อ่าตรงนี้นะ double click
การใช้งาน
อ่า เข้ามาได้แล้วนะ
นำทางขึ้น ปุ่ม ไม่อยู่ในรายการ
อ่าจะเห็นคำว่า talk back นะครับ
การแตะสองครั้ง ทอล์กแบ็ก
นี่นะฮะ
เปิด พูดรายการในหน้าจอ แปดจากยี่สิบเจ็ด
เราจะปิดมัน
อยู่ในรายการ
ใช้งานยาก รำคาญเสียงด้วยอ่ะ
รายการ
double click เข้าไป
ทอล์กแบ็ก
นี่ครับ
นำทางขึ้น
จะเห็นตัวนี้อ่า
ไม่อยู่ในรายการ การแตะสอง
ปิดไปเลยครับ
เปิดอยู่สวิตช์
ปิดครั้งเดียวไม่ double click
สองจาก ปิดอยู่ หยุดทอล์กแบ็กไหม
ทีนี้มันจะถามว่าปิดไหม
การแตะตกลงจะหยุดใช้ทอล์กแบ็ก
ตกลงเลยครับตกลงเลย
ไม่อยู่ในราย
กดตกลง
ตกลง ปุ่ม
ดับเบิลคลิก
ปิดทอล์กแบ็ก
จบแล้วครับ ทีนี้ใช้งานได้ปกติแล้ว โอเค ไปลองดูกันครับ ปัญหาโลกแตกของไอ้เจ้า vivo ครับผม สวัสดีครับอ้อตัวนี้ vivo ว าย สิบ Y อะไรอะตระกูล Y ทั้งหลาย เอ่อ ตัวนี้ vivo Y อะไรเอ่ยอ๋อไม่เป็นไร แต่ตระกูล Y อะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย